สวัสดีครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย สวัสดีพี่น้อง โอ้ ขาดห่างหายไปดนนะครับมื้อนี้กับ LEE DONG YUT ไปได้บอกอันนี้มาครับเนี่ย เลมอน เลมอน เนี่ยครับแจว เลมอนคือบักบักนาวยักษ์นะครับ มา ปอกปอกเปลือกหน่อยนึงปอกเปลือกหน่อยนึง โอ้หอมอยู่ด้วยครับ มันกะ โควิดมันจะหายไปโดนแน่ครับอันนี้ก็สิกลับมาใหม่หน้าตาก็สิอ้วนขึ้นมาเนี่ยจักหลายเติบ แต่เมื่อนี้ก็เอาดีท็อกก่อน ดีท็อกบอกไอ้ เลมอนหอมขนาด เห็นแต่เขาเจ้าใส่เนื้อพวก ดีๆนะครับ อ่ะ สีกเอาเอามือสีกเอา อืมนี่ครับ โอ้โหเว้ย กินดีครับกินดีอืมถ้าเปลือกมัน คำแรกคำแรก โอ้ยคือขาดแท้ อืม ตาหวานนะครับ อืม ครับ ฉลองมุมไหมครับมื้อนี้ อืม คือยังบอกส้มโอเนี่ยครับแต่ว่ารสชาติสิคือบักนาว แต่ว่าความหอมสิออก ส้มโอผสมบักนาวเลย หน่วยใหญ่ครับมา ดีท็อกครับ อืม เด็ดขาดเด็ดขาด อืม หอม หอมขนาดหอมขนาด อืม สูตรแจ่วเดี๋ยวสิใส่ไว้ในไอ้ รายละเอียดนะครับผงชูรสหลายๆครับ ห่อละสิบห่อหนึ่งนี่แซ่บ เรามันจะเปิดยังไงบ้าง อืมหวานบอกส้มโอหน่อยครับ อืม มาเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ โอ้ อืม สุดยอดครับ ไปต่อไปได้แล้ว เบิดไว้นี่มีสิทธิ์น้ำหนักลงหากิโล อ๋อ บักเลมอน ผลไม้อันดับหนึ่งของเมืองไทยครับกำลังสิเกิดขึ้นเนี่ย บักเลมอนด่างพร้อม เป็นได้ก็ฝาก LEE DONG YUT คนเก่าอยู่แล้วครับ พอดีหายไปตัวน้อยนึงพอดีติดโควิดแน่แล้วก็ อยากทำการทำงานนะครับผม ฝากกดตะไคร้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ